ตอนใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้เนาะ ปลาร้าสิบ่หมดไหค่ะพี่น้องค่ะ คันใกล้สิหมดแล้วให้ไปซื้อมาใส่ค่ะ <laughs> มื้อนี้เสนอเมนูปลาร้าบองค่ะพี่น้องค่ะ เดียวๆ ได้แล้ววัตถุดิบของสาวหวึ่ง ไปจ้า ตำบักพริกค่ะพี่น้อง ตำบักพริก ตำพริกกับกระเทียมหอมคั่วสุกแล้วก็ใส่นี่ละจ้า มะเขือเทศค่ะพี่น้อง มะเขือเทศ งนงน เมนูปลาร้าบองค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ปลาร้า ตาแซ่บแท้ ใส่ชูรสเด้อจ้า ใส่ชูรส ผู้ใดมักชูรสก็ใส่จ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า โอ้ย หอมเด้อีแม่ข่อยเอ้ย ปลาร้าบองเนี่ย พี่น้องเนาะ สะออน มักหลายใส่หลายค่ะพี่น้องค่ะ สาวหวึ่งก็สิใส่ชูรสนี่ละจ้า แล้วแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว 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 ทอดกระดูกหมูจ้า เมนูทอดกระดูกหมู มากับกระทะ 100 ปีสาวหวึ่งละจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ สาวนึ่งข้าวไว้สุกไปพี่น้อง ว้าย ก็สิสุกเด้อนี่เนาะ มาจ้า กินข้าวนำสาวหวึ่งค่ะ ปลาร้าบอง ว้าว ว้าว แล้วก็ผักลวกค่ะพี่น้อง ผักกะกินกับตำบักหุ่งบ่หมดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หมูทอด กระดูกหมูอ่อน โอ้ย